สวัสดีพี่น้องมาพบพ่อกับเล็กน้อยขี้ดื้อคือเก่า ตั้งโพดตั้งเรือสุมือนี่พี่น้องเอ้ยแห้งใหญ่เพิ่นแห้งอยาก แอบงอแงมีแต่อยากให้อุ้มนะ สวัสดีจ้าปาลุงอยู่ตาหวานใช่ไหม ตาหวานใช่แล้วนะ สวัสดีจ้าปาลุง อืม อืมยังให้แต่อุ้มพี่น้องอู้ยบ่ได้อยากย่างเนอะ ไผว่าแห้งใหญ่แห้งสิสบายโนจ้ะ ไม่ใช่จ้ะ แห้งใหญ่เลยแห้งแบบว่านู่นกับบ่เอานี่กับบ่เอาเอ๊ะอย่างเดียวเลยนะ นี่นะนี่บ่อายป้าลุงวะนี่ นี่ฮะก็ออกมาแต่ห้องแอร์พอชัย บางทีก็เข่าของตัวเองบางทีก็เข่าของพอชัยบางทีเพิ่นจะเข่าไปลิ้นนะพอชัยก็พาเข่า บางทีก็เข่าห้องตัวเองนำสลับกันไปสลับกันมาเลยพี่น้องเห็ดยังสิ โอ้ยมันแดดลูก โอ้ยเจ้าหน้าที่ไปหันเจ้าหน้าที่ไปหนีอยู่ เข้าใจว่าอันมันห่มห่มมันบ่ต่อเนื่องกันพอมันกลางเว้นเนาะเจ้าหน่อยอยากแล่นไปห่มเพื่อนตัวนั้นแล่นไปห่มเพื่อนตัวนี้อยู่เขาไปก็บ่พอสิอยู่เฮิงค่ะ ไปเลยก็เขาเดียวก็อยากแล่นลงไปลงมาเที่ยวตากแดดอยู่เบิดมือเบิดเว้นอยู่ อืมเพิดลายมาถอดออกมาลูกมา เวลาเข้าห้องก็สิใส่ให้เอา ป้ากระเป๋าไปถึก <laughs> ไปถึกขี้บินหมอลิ้นในใส่เลยนี่ กระเป๋าเขาก็เอาใส่ โอ้ยกระเป๋าอัน
อู้นมมีกิน
ป้านี่นี่เห็นบ่ แต่ขี้ดิน อยากเห็ดยางให้เอ้ยแพ้อีกเลยอยากให้แม่ยืนไปใช้อีกมันเนี่ย มาดึงให้แม่ยืนอยากให้แม่พาไป ออกมากินนี่หาพาไปอีกเลยแบบไปแบบมาเอาพื้นห่มเพื่อนตัวเองไปเพื่อนตัวเองมันแดดเห็นบ่ แดดโคตรแห้งโคตรร้อนเลยเด้นี่เอ้ยแพ้วนี่ อยากไปใช้สิ อยากไปใช้สิดู
พาไปอยากไปเอ็กซเรย์แล้ว
พอใช้นอนแล้วลูก ออกมากินนี่ได้เข่าเฮิงเติบ เข่าเฮิงเติบก็เลยพาออกมาอุ้ยกระเป๋ากันเนาะ จะไปอันวางใส่น้ำมันเครื่องเลยใส่กระบอกหัว มามานั่งถ่ายเตียงไปแม่ไปเอาน้ำแข็งให้ไหม แม่ไปเอาน้ำแข็งให้เด้อมานั่งถ่ายอยู่เตียงพี่เด้อ ไม่ได้อยู่งอแงขนาด พ่อใช้ก็คือกันกำลังถึกแม่ดุมานะก็เลย กินนมกินนมแล้วก็แบบเต็มปากแล้วก็พูดลิ้นพูดลิ้นใส่ที่นอนเลยแม่ก็เลยให้ก็เลยให้แอกๆนะคะ เลยพาสาวนี่ออกมา เช้านี่ก็มีแต่ยินนมใส่ที่นอน แล้วก็เปื้อนเป็นคราบเบิด อ่ะมานั่งถ่าไว้แม่ไปเอาน้ำแข็งให้เด้อ มื้อนี้ยังบ่ทันกินน้ำแข็งให้กินมื้อน้ำแข็งมื้อกินน้ำแข็งมื้อมื้อละน้อยพี่น้องมื้อละสี่ห้าก้อน หรือว่ามื้อละอันครึ่งจอก กินลายก็บ่ดีการฮ้อน การฮ้อนกินลายบ่ดีอ่ะมามาถึงเตียงมา มิวกี้ นั่งท่าไปเอาน้ำแข็ง เฮ้ยคนดื้อ ให้ไปอีกแล้วยกหนึ่งนี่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 
ไว้ไว้น่ะสลนงนี้มันเบิด
นี่จะให้กับให้โอ้ยจะเหม็นเบื่อ มามามาสิแกะให้มา มีแต่น้ำตา บ่มีเหตุมีผลยังเลย รถนุ่นก็บ่เอานี่ก็บ่เอาจะเหตุเพียงเออเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้เอาก้อนน้อยๆลูกเอาก้อนน้อยๆ น้ำแข็งในน้ำนมเย็นหั่นเด้พี่น้องไปว่ากินน้ำมันเบิดแล้วก็เลยเอาน้ำแข็งไว้ยั่วเพิ่นเพราะว่าหลังจากที่เพิ่นตื่นนอนแล้วเพิ่นมักให้นะต้องมีน้ำแข็งสักนิดสักหน่อยมายั่วเด้น้อยเดียวเท่านี้เลยนี่ แบบว่าเฮาหยินกินน้ำมันเบิดเลยนะเอาไว้ยั่วมิวกี้ก็เลยไปเข้าซองฟรีซไว้หั่นนะ
นี่น้ำแข็ง
มาแม่ถอดเพิร์ดใส่ส่งให้มา น้ำแข็งอัดปากก็เงียบดอกข้าวหนึ่งเดี๋ยวน้ำแข็งเบิดกะ ชี้ไปหอบเบิดอีกจะเหตุเพียงฮะ แต่ละมือละเว้นกะเบื่อได้ แบบว่า อยากให้มันขับมาไว้แต่ละมือนะเลี้ยงลูกนี่ แล้วก็ลูกก็เบื่อแม่ก็เบื่อลูกก็เบื่อมันบ่ได้ไปไสเด้ ก็ไปก็จักสิไปไสเบิ่งแดดร้อนขนาดนี้ จักสิไปไสจักสิไปเฮ็ดหยังมันบ่มีเหตุผลอิหยังสิจะต้องไปหรือว่าสิจะต้องไปเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง มันมีธุระโครงการว่าเพื่อนไปเที่ยวก็ มันมีเงินหลายขนาดนั้นนี่นะ มันก็เลยต้องอยู่แบบนี้แหละอีกอย่างมันก็แดดร้อนเนี่ย กินกินกิน มืดแท้ อยากขึ้นตั้งขึ้นให้ยังตั้ง เดี๋ยวเช้าเนี่ยก็ป้าป้าออกมานะ นั่นดิไม่มีเหตุผลอย่างอยากเห็นอย่าง หึ มืดอยากเห็นเพียง
นี่แต่อยากให้
เออนี่คือการละแอกแอกอยู่ มีเวียกมีงานเพียงนี่แต่อยากให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วนี่กี่มีขนมเรือนี่อะ เอาไปเสี่ยงนี่
กินกิน กินรถอาม่าลำแพงค่ะ
แล้วเบิ่งเอาให้ก่อนจะก่อน
เช้านี่ก็เบิ่งเนี่ย ขี้ชบกับปากฮะเวอร์เบิ่งเสิงอยู่ ให้ฮักกะยานี่ก็อ้าวกล้องคือบ่ชัดเหรอใส่เกือบใหญ่เลยก็ลบ
เรื่องนี้ชกตลอกบอกเปิดเวิด
ดังกับขี้ชบถลอกปอกเปิก ให้บัดไปที่เพิ่น แล้วก็เข้าห้องไปลิ้นไปลิ้นก็ไม่ได้จักให้อีกบัดนี้
ให้เห็นแล้วก็ให้นี่นี่นี่ขนมไปลูก
อันนี้ก็คือกันนะพี่น้องจะยังให้อุ้มงอแงกับจองงอแง
อ่ะ อันนี้เอา เอาไว้
เรื่องมากค่ะเด้แบบอยากแอวอยากแอบค่ะเด้
กินลูกกิน
แต่ละคน
ก็บอกก็ได้เจ็บกี่ชบแต่ว่า
เออแสบพันหอดนะ ทั้งดังทั้งปากให้มันตูนขึ้นเลย ใส่เกิบใหญ่แล้วก็ย่างสะดุดเกิบใหญ่ล้มติล่ะ ใส่เกิบผู้ใหญ่ชาวนะครูนั่งกินอยู่อู่ ต้องมี น้ำแข็งอัดปากน้ำแข็งด้วย อันน้ำที่ก็จะทรงนะ มีน้ำน้ำจักหน่อยแล้วก็มีตอนน้ำแข็งมักคัก เวลาไม่ให้ไรก็เอิ้นหาก็เกาะไหม
ก็ก็ก็
ขึ้นฮอดก็เกาะขึ้นมาทันทีบอกว่าใช่ เพราะว่าส่วนมากอะเด็กน้อยซะหนึ่งซะ
อย่าลงลูกอย่าลง
สาเหตุที่ว่าเป็นหยังเด็กน้อยคืออยากไปน้ำพ่อก็คือแบบว่า
อย่าหน่อยอย่าลงอยู่กิน กินอันนี้ก่อนไหม
ทั้งมือทั้งวันทั้งคืนอยู่แต่กับแม่ กับพ่อนี่ส่วนหน่อยเด้เวลาเห็นพ่อมา บางเทื่อพ่อก็บ่ว่างบ่ว่างเบิ่งก็บ่ว่างอยู่นำกัน ก็เลยอยากไปนำเด้เวลาไปใส่กะ มันเบื่ออยู่น้ำเฮาเด้แบบว่าอยู่แต่น้ำเฮาแล้วก็ลางเทื่อมันดื้อเฮาให้มันเนาะ มันก็เลยอยากไปน้ำพ่อ เด็กน้อยคู่คนเขาเห็นส่วนมากว่าติดพ่อหั่นนะ เพราะว่ายังเพราะว่าส่วนมากอยู่แต่กับแม่หลายกว่าก็เลยอยากอยู่กับพ่อบ้างสินะ มันบ่ค่อยได้อยู่น้ำพ่อนี่มันก็
ตกลูกจะหน่อยเอาตกลงไปหั่นขี้ชกโป๊กเก่าอีก
เอิ้นพ่อมีแต่ก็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 บนช่องคนอ่ะกินซะ กินซะกินซะ ไผกับบ่มีคนไปซื้อมื้อนี้น้ำแข็งกับมื้อนี้ทุบแน่ทุบสะกกเซาค่ะ
แม่จะเอาให้นะ ในตู้น้ำแข็งเมืองอะไรอยู่
มันติดกัน
แต่หันมาให้กินลายดอกอันนี้ฮะ
ซื้อมาสามมื้อเลยน้ำทงนี่สี่มื้อ เอาน้ำแข็งมาหยั่วเพิ่นนี้ ผู้ใหญ่ก็อยากกินอยู่มื้อนี้บ่มีคนไป
โอ้ท้องแตก หัวสิได้กิน
มีคนไปซื้อเนาะแพรว ผู้เช้านะนอน
อ้าเต็มถุง
กินกิน
ขาคอเด้อลูกหลานเด้อ
เรือแต่ขนมมันนี่แหละเรือน้อยหนึ่งเหลือขนมเม็ดๆอันนะคะเรือเป็นแพ็คพู้นแหล้ว บ่ค่อยได้กินเด้
กินลูกอ่ะ นมมันเม็ด
นมเม็ดๆดำๆนะได้ กูกับมันบ่มีนมกูเลยบ่กินมันหวานเลี่ยนเด้ก็เลยบ่กินเอามาให้แม่กินแล้ว
เบิ่งแน่กี่โชคโอ้ยจักหน่อยเป็นอย่างนะลูกเนาะ
อืมขนมนี่ก็มีกุ้ยก็อยากกินบ่นะ
เบิ่งหัว
มึงไปเอาขนมเหม็นๆมากินก่อน
ครับพอ
อย่าแล้วกินให้จ้าจ้า
จ้าหน่อยไหมลูก
จ้าไม่เอาบ่จ้าบ่ให้กินได้ดิ
อ่ะไว้ไว้ผูจู่โจมลูกหมา
จับเอารถเอา มีเด็กน้อยคู่เฮือนเดี๋ยว จะหน่อยชี้เฮือนนั่นเอจะหน่อยเฮือนนี่เอ
แกะเบิ่งแกะเบิ่งนี่นะ
เก็บกินก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้มึงจำไว้อู่
มันคือบ่มีอันชายน่ะเนาะ ดีดนี่เลย
ดีดอะไรวะ
ที่เด้มันมีอันอัน
มันต้องมีสายเหรอ
มีบ่วงทีนี้นี่
เออ
ดีดเลย
นี่ก็นี่มัน
ใส่รถแล้วก็เย็น
ขนมเบิดจะนะบ่มีแนวหยั่วอะไรนี่ อยู่ได้นอนขนมลายมือเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เพิ่นจะไปใช้สัตว์มึงได้ทื่นน่ะได้ได้ชาติได้ไปใช้แนวเทออกเบิด
เบิ่งนะ นี่นี่นี่ ลูกนะน้ำก้นน้ำด่าง นั่งมือ
กินกินกิน
ตูนมือใหญ่มันเห็ด มีหมูกินได้
กูไปลายบ่ได้กิน
กินหลายก็ได้
บ่มีหมูบ่ได้กินอะไรขนมมันค่ะก้อนเดียวก็บ่เอาเข้าปากย่ำเบิ่งคายเบิ่งย่ำก้อนหนึ่งแล้วก็คายทิ่มแล้วก็สะให้ไก่อยู่มันเอากุ้ยว่ามามามาว่าสิกินนี่ แม่กินแม่ก็บ่ได้กินเพราะว่ามาสะให้ไก่ขนมแบบนี้ นี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีจ้า
คนที่ให้ เบิดแล้ว
นี่ยังมันเบิดแล้วทงเป่ามันนั่นค่ะ น้ำแข็งมิวกี้กินเบิดแล้ว อยากได้น้ำแข็งน้ำแข็งน้อยเดียวหนึ่งบริกาให้กินลาย
กินลายมือดีน้ำแข็งค่ะ
บ่อยากให้กินลายอากาศร้อนไปกินน้ำแข็งนะ น้ำแข็งให้เขาเศร้าให้อยู่
อยากกินขนมค่ะ
จักเล็กจักหน่อยแล้วก็อย่านะ เบิดแล้วบัดนี้
กินเป็นแค่นี้ก็
ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่วุ้ยลมก็บ่มี
อืม
กินกับนมแบบนี้มันคล้ายๆคือซีเรียลโกโก้คัน ต้องกินกับนมมันสิเข้ากัน มีแต่เสียงกรุบกรุบกรอบกรอบอยู่ พ่ออีกแล้วพ่อน้ำแข็งอีกแล้ว อ๋อน้ำอีกแล้วน้ำแข็งละลายออกเนี่ย
อ๋อนี่มันให้มันเบิดถงมันให้จะไปลูกคน
เอามาเอามา
มันลายที่คือเจอลูกคน
อันนี้ค่ะ โอ้
แรงไปใช่ดิ
จักไปใช่ออกข้างนอก นี่น้ำแข็งก้อนน้ำแข็งก็เสือมันมันเย็น
เบิ่งลูก
เด้มันตกออกเลยลูกนี่ โอ้ยน้ำแข็งลงตับเอิกคิ้วน้ำมันเด้
อืม อืม
เดือตอนไข่มุกไว้มันงุมยินน้ำทิม
ลืมไปน้ำ
ฉันว่าไปเชโนถือไปนำ
นี่นี่ของมึงเนี่ย กระเป๋าตลอดจังหวะ
ถือแหวนถือวีไปนำ
ก้นอันนี้ฮะเนาะ
อืมอืม มักอะไรเลยเออ
ลูกกระบวยใช่
มักอะไรเลย
แห้ง ก้อนน้อยโพดบ่รู้สึก
กินใช่มันมดหัน ซื้อน้ำมันแสนหนึ่ง ขายหนึ่งมดเลย
รถอะไร
รถช่องคันนี่แหละมาตื่มอันนี้ให้ใส่ลายนี่โอนเหล่งมันมันเปลืองแต่เก่ามันเปลือง
เมาไข่มุกขนาดเลยมิวกี้นะ
อุ้ยสะออนเฮ็ดฝั่งไทยออกเลยเด้
อยากกินเห็ดเด้เนาะ เห็ดเห็ดละงูกเห็ดเพิ่งเห็ดยังรับทราบอยู่อยู่ฝั่งไทย ก็จะถ่ายลงโป้อยากกินเด้ เพอบางจังหวัดแบบฝนตกอยู่มันออกเด้
แล้วก็
บ้านหาจักสิได้กินหรือบ่
บ่มีเงิน มาเรา หงสายเนาะตลาดแหลงบ่มีเงินเชื่อหยัง
จะเข้าตลาดติ กินน้ำกันลูกกินน้ำกันเออกำเอาไว้ใช้เออ ลิ้นไปน้ำอะไรพี่น้องเดี๋ยวยังยายอยู่ เราห้องเบิดบ่ได้ชื่อยังไง ก็จะไปใช่เด่น
ตลาดแล้ว
ไปตลาดแรงปะคนไล่เต็มรถเลยเนาะ ตลาดแรงเซนูป้าเทออกมาแล้วบัดนี้
แล้วหวกฉันบ่เพิ่น ปอกละสามพันเป็นแบบ
แล้วห่วงฮะ จักอยู่แถวบ้านไหนเนาะมันมี เสียพี่น้องกินไปน้ำลิ้นไปน้ำเต็มอยู่เด็กน้อยสองตัว
ดีๆเด้อขี่บ่ออกเด้ออุดดากจะเด้อเออปัดทิ่มน้ำ <laughs> มันกินหลาย
เก็บบ่ได้อัน ยำ ยำเด้อยำเด้อ เพิ่นอาบน้ำเด้นี่ เปียกบ่ได้ได้ส่งมิวกี้ค่ะ อาบน้ำ
หิวข้าวเด้
โอเคพี่น้องเอ้ยพอพรคลิปหน้าเด้อก็ประมาณนี้แหละแต่มื้อละเว้นเนาะ ลิ้นไปสิแหละตามภาษาเด็กน้อยบ้านนอกของนาเฮาแหละ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง